ขวดน้ำดื่มใช้แล้วอย่าทิ้งนะครับ เพราะมันนำมาใช้ทำประโยชน์ได้ เพียงแค่เรานำขวดน้ำมาใส่น้ำให้เต็มขวด จากนั้นเราก็หาเศษผ้ามาตัดให้ได้ความยาวประมาณนี้ครับ เราก็นำมาใส่ในขวดแบบนี้ นำเศษผ้าปลายด้านหนึ่งนะครับที่ไม่ได้แช่ในน้ำนำมาไว้บนกระถางต้นไม้ เราก็จะได้ขวดน้ำนะครับที่เป็นอุปกรณ์ช่วยในการรดน้ำต้นไม้ของเรา เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับไม่มีเวลามารดน้ำต้นไม้ทุกวัน ก็ลองนำวิธีนี้นะครับไปใช้ที่บ้านกันดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ